สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ LisaWay นะครับทุกคนโอ้โหบอกเลยว่ากรี๊ดตายสลบไปแล้วครับทุกคนแค่ปรากฏตัวออกมาก็เหมือนกับโลกหยุดหมุนเหมือนกับแสงแดดรอบๆมันเริ่มจางลงเหมือนปารีสมันนุ่มนวลขึ้นมาเลยครับผมเหลือแต่น้อง แอดนี่บอกเลยว่าโอ้โหอันนี้สวยจริงๆนะครับสวยสวยมากๆเลยเสื้อเป็นโทนแบบพาสเทลนะมีความผสมแบบวิบวิบวับวับกับลาย texture มันดูดีมาก มันเข้ากันมาก แล้วก็ข้างในเนี่ยจะเป็นแบบว่าเสื้อ crop สีเหลืองใช่ไหมทุกคน โอ้โห ดูดี ดูดีสุดๆนะครับ และที่แน่นอนที่สุดก็คือ วันนี้น้องมีคลาสมากๆครับผมแอดบอกเลย เป็นการแต่งตัวที่นุ่มละมุนสุดๆนะฮะ อันนี้มีออกมาให้ดูแค่ฟุตวิดีโอแค่ตัวเดียวนะครับ แต่ก็อยากหวีดไม่ไหวมาก่อนเลยนะครับ โอ้โห บอกเลยวันนี้มาในลุคที่แบบ ไม่ได้คิดถึงเอาไว้ ตอนแรกคิดว่าแบบเซ็กซี่ฟาดเดือดอะไรแบบนี้ก่อนหรือเปล่า ซึ่งไม่ใช่ครับทุกคน อันนี้ออกแนววินเทจบางๆด้วยซ้ำไปนะครับ แล้วก็สวยแบบสวยตะโกนมากๆเลยทุกคน เป็นลุคที่แบบโอ้โห งานนี้บอกเลยว่าสวยมาก เป็นการผสมผสานระหว่างความหวาน ความวินเทจ แล้วก็ความหรูหรา คืออันนี้อารมณ์แบบผู้ดีมากๆเลยทุกคน แบบผู้ดีเก่าอะไรแบบนั้น โอ๊ย อันนี้สวยจริง สวยแบบสวยตะโกนเลยนะฮะ บอกเลยว่าชอบ ชอบมากๆนะครับผม และแน่นอนเสียงกรี๊ดในคลิปเนี่ย โอ้โห แอดบอกเลยว่ายังคงแน่นหนาเหมือนเดิมนะครับ คือแบบกรี๊ดกันลั่นนะฮะ ใครก็ชอบใครก็รักนะครับผม ซึ่งแอดบอกเลยว่าเหมาะสมและสมควรที่จะกรี๊ดกันดังๆแบบนี้นะครับ แล้วลองโฟกัสไปที่สร้อยคอครับผม เป็นไง ดูเข้ากับชุดสุดๆนะครับผม แล้วก็เข็มขัดเนี่ยเด่นมากๆครับผม คือแหมแอดก็ไม่รู้จะบรรยายยังไงนะครับ ทั้งทรงผมและใบหน้าและรอยยิ้ม ทุกอย่างมัน perfect ไปหมดเลย รู้สึกชอบน้องทำผมทรงนี้มากครับ คือทำผมแบบนี้เนี่ยมันทำให้รู้สึกว่าแบบ น้องเหมือนตุ๊กตาบาร์บี้อีกแล้วนะครับทุกคน มีทั้งความสวย มีทั้งความสง่า แล้วมันดูเข้ากับใบหน้าของน้องจริงๆ แล้วหน้าของน้องวันนี้ก็มาในแบบแต่งหน้าแบบเขาเรียกว่าแบบนุ่มๆอ่ะทุกคน ทุกคนมีศัพท์ไหม <laughs> แอดถามหน่อย คือแต่งหน้าแบบนุ่มๆครับผม ดูไม่ได้จัดไม่ได้แรงมาก ซึ่งมัน match ลงตัวไปกับชุดมากๆเลย โอ้โห แอดบอกเลยว่าเซอร์ไพรส์จริงๆนะครับ กับการปรากฏตัวของน้องนะครับ คือ match ไปหมดเลย เรียกได้ว่าทุกอย่างมันลงตัวแบบเป๊ะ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  นี่แหละ แอดถึงบอกตลอดว่าลิซ่าเนี่ยเป็นคนที่เตรียมตัวก่อนออกงาน เตรียมตัวก่อนทำทุกเรื่องทุกราวได้แบบดีจริงๆนะครับ เรียกได้ว่ามีความเตรียมพร้อมสุดๆ ทำการบ้านดีสุดๆ ทุกอย่างมันต้องออกมาดีสุดๆ และ perfect สุดๆ แบบนี้นี่แหละครับ โอ้โห ความเป็นลิซ่านี่คือลิซ่า ลิซ่า ลิซ่าจริงๆนะครับทุกคน สวยมากมาก ไม่รู้จะให้นิยามคำไหนนอกจากคำว่าสวยมากมากมาก และก็มาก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  โอ้โห หลายมากเลยนะครับ สวยจริงๆ อ่ะ เดี๋ยวถ้ามีฟุตเพิ่มเติม เดี๋ยวถ้ามีชุดมาเปลี่ยนมาอะไรยังไงเนี่ย แอดมาแน่นอนนะครับ วันนี้แอดเกาะติดน้องทั้งวันนะครับผม แหม หลงไหลในความงามของน้องจริงๆนะครับ อ่ะ คลิปนี้มาหวีดไปด้วยกันก่อน เดี๋ยวรอเจอกันใหม่คลิปหน้า ตอนนี้บ๊ายบายครับทุกคน